สวัสดียามเช้าครับ ดื่มกาแฟเช่นเคยครับ กับคนเดิมๆ ถ้วยเดิมๆ <laughs> บรรยากาศบ้านๆนะครับ เพิ่มเติมก็มี เศษไม้มาให้ดูนะครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เป็น เปลือกไม้กฤษณานะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจ อีกชนิดหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนก็ ตามบ้านจะไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะบนภูเขาเนาะ ตามภูเขา นี่ของน้าเขานะครับ ไปเหมาสวนมา เดี๋ยวจะให้ดู รอยแตกแยกตามธรรมชาติอย่างนี้นะครับ จะ ต้นไม้เขาจะออกเป็นเขาเรียกอะไร รักษาแผลมันเนาะ เป็นน้ำมันรักษาแผล ก็เอาส่วนนี้นะครับ เจาะเอาส่วนนี้ ตกแต่งแล้วส่วนดำๆไป กัน เป็นน้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันหอม นะครับ เศษไม้ที่เขา อะไรนะแทงออก หรือ แกะออกจากไอ้ส่วนดำๆเนี่ย ก็มีประโยชน์ต่อนะครับ เอาไปทำธูปต่อได้นะครับธูปหอม ธูปกำยานอะไรพวกนี้นะครับ นี่เป็นไม้ ที่น้าไปเหมามาจากสวนเขานะครับ เหมามาจากสวน เป็นรายการ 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 <laughs> ทำไมเดินอย่างนั้น นี่ เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง การเกิดขึ้นของธรรมชาตินะครับ แต่ ส่วนมากแล้วถ้าอยู่ ตามบ้านที่เขาปลูกเขาน่าจะ ทำนะครับ คือทำขึ้นมาเองเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ก็ปกติเขาถ้าอยู่ ตามพื้นบ้าน อะไรเขาเรียกอะไรเราปลูกตามบ้านแล้วมันจะไม่ค่อย มีอะไรเข้าไปเจาะมันขนาดนี้นะครับ นอกจาก มนุษย์คนเรา ทำให้เป็นรูแล้วให้มีแมลงเข้าไปนะครับ เพื่อให้ เนื้อไม้เขาเกิดการรักษา ตัวเองนะครับเกิดการรักษาตัวเอง แล้วก็ เราก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ไปกันเป็นน้ำมันหอมอีกทีหนึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยอะไรพวกนี้นะครับ หลานก็ร้องไห้นะครับ ไม่ยอมไปโรงเรียน ก็ส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆ จงใช้ชีวิตให้เหมือนเต่า ถึงมันจะช้าแต่มันก็ไม่เคยเดินถอยหลัง สู้ๆนะครับ จักแมนบอแมน ไปละ